ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจียงฮะนะครับ เป็นร้านเจียงฮะพาณิชย์ ก็จะมีการแบบจำหน่ายสินค้าต่างๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านเจียงฮะมีอะไรบ้าง อ๋อเนี่ย ไม้ มีเครื่องครัวด้วย อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ อ๋อเขามีปิ่นโต ปิ่นโตสวยๆทั้งนั้นเลย อยู่ใกล้ๆกับตลาดวโรรสนะครับ ก็จะมีแบบเป็นเครื่องครัวหลายอย่างมีปิ่นโต นี่ปิ่นโตน่ารักน่ารักก็มี ปิ่นโตร้อยหกสิบเก้าบาทเฮ้ยอันนี้น่ารักดีเนี่ย น่ารักมาก สามเถาครับ มีจานด้วย มีปิ่นโตมีจาน เนี่ยน่ารักดี ปิ่นโตลายสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เฮ้ยอันนี้ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ปิ่นโตโบราณ ปิ่นโตโบราณโบราณ เฮ้ยนี่ ชุดกาแฟ น่ารัก อืม สวยดี เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้กัน มีแก้วหลายขนาด อันนี้เนี่ยปิ่นโตนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าบาท ส่วนมากก็จะเป็นปิ่นโต มีปิ่นโตอุปกรณ์เครื่องครัว ร้านเขาจะอยู่ติดกับตลาดวโรรสนะครับ สามารถที่จะมาตลาดวโรรสแล้วก็เดินมาซื้อสินค้าได้ ตรงนี้นี่ มีเจียงฮะ มีกระบวย ตะหลิวไนล่อนอะไรต่างๆ อืมอู้ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะ เป็นหม้อหิ้วน้ำลายไทย สวยงาม สามารถที่จะมาเดินซื้อได้ จะซื้ออะไร นี่มีช้อน มีช้อนด้วย มีช้อนจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็นี่ช้อนมีแบบหลากหลาย เขาก็จะมีเป็นชั้นวางให้เป็นแบบนี้ มีมีดจำหน่าย โอ้ นู่นของถึงข้างในนู่น ร้านกว้างใหญ่นะครับ มีมีด มีมีด มีเนี่ย มีอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ หยิบมันบด อันนี้อะไรอะ มีดปัดเนย สี่สิบเก้าบาท เนี่ย อันนี้เป็นมีดปัดเนยโหอันนี้มีนี่ด้วย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ชุดชงกาแฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ชุดชงกาแฟ อันนี้เป็น กรอกก๋วยเตี๋ยวใหญ่ ห้าสิบเก้าบาท โอ้มีครกด้วยทุกคน ครกก็มี เนี่ยอุปกรณ์ เกี่ยวกับ ร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยอุ้ยอันนี้น่ารักดี ถาดใส่เครื่องปรุงสองช่อง ถาดใส่เครื่องปรุงสองช่องสามช่องก็มี ในร้าน เยอะแยะ มี ถาดใส่เครื่องปรุงแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นแบบถาดหลุมนะมีฝาปิดแบบนี้ด้วย ที่คั้นน้ำส้ม สองสามเก้า ภายในร้านก็ สินค้าเยอะแยะเลย มีจานหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นี่มีตรงนี้ด้วย ก็จะมีเป็นแบบ ของใช้ มีหม้อ นี่ก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไร ซึ้งตาจระเข้ สวยงามมาก ด้านนี้ อันนี้มันจะเป็น จานถาดคล้ายๆกับ เขาทำเป็นคล้ายๆไม้นะครับทุกคน นะมันก็จะประมาณนี้สวยดี นี่เลยแล้วก็เอาไปใส่ผลไม้ มี สามขนาดนะครับ ใหญ่กลางเล็ก แล้วก็มีจานต่างๆมันก็จะมีประมาณนี้ มีจาน เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านนี้เต็มเลย อยู่ใกล้ๆกับตลาดวโรรสนะครับแล้วก็ถ้าเดินที่ตลาดวโรรสเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินออกมาเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับก็จะอยู่ ใกล้ๆกันแล้วก็ไว้ใกล้วัดอุปคุตนะครับ เนี่ยมีเตาเอ้ยมีเตา <laughs> มีครกหินตรงนี้ด้วย เนี่ยเขาก็จะมีแบบ อุปกรณ์สินค้าต่างๆหลากหลาย อันนี้ นี่ ตะกร้าติ่มซำ ก็ประมาณนี้ นี่นะครับหน้าในร้านเขาจะมีของจำหน่ายหลากหลายเลย ก็ ฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจักสานนะเขาจะมีว่าอุปกรณ์จักสานมีตะ มีกระเป๋ามี ผ้า มีตะกร้ามีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเยอะมาก เนี่ยอยู่บริเวณนี้ ถ้าเราเดินเลี้ยวซ้ายไปฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเข้าไปที่ตลาดวโรรสนะครับ